สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ลุงแขกเอารถมาล้างแอร์นะครับที่ร้านคำสุขแอร์ อยู่ที่แพร่กษาเนี่ยครับนี่คือเจ้าของร้านนะครับเฮียเฮียเฮียสวัสดีครับ นี่คือเจ้าของร้านนะครับเป็น เจ้าของร้านเถ้าแก่นะครับ ร้านคำสุขแอร์ครับอยู่ที่ ตรงแพร่กษาเนี่ยครับ นี่คือร้านคำสุขแอร์นะครับที่แพร่กษานะครับเออ ก็ทำดีนะครับผมเคยมาล้างบ่อยก็เลย มา มาล้างอีกครั้งหนึ่งเป็นแอร์รถยนต์นะล้างแอร์รถยนต์วันนี้เอาเอาแท็กซี่มาล้างแอร์ครับรถลุงแขกอะ เนี่ยมันแอร์มันมันไม่มันมันไม่ค่อยเย็นนะเพราะว่ามันสกปรกเนาะ เดี๋ยวก็วันนี้เอามาให้ช่างเขาทำให้นะครับล้างแอร์ เดี๋ยวช่างเขาก็จะวัดแอร์ นี่ช่างก็เริ่มที่จะทำ ตรวจสอบนะครับ จะมีเครื่องเช็ค มีเครื่องแอร์ ช่างเขาก็จะรื้อข้างในออกนะ ช่างเขาก็จะรื้อคอยเย็นออกมาล้างนะครับ ร้านนี้ลุงแขกมามาหลายครั้งแล้วครับเชื่อฝีมือครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ล้างแอร์ได้ดีที่สุด ตั้งแต่ผมเคยเจอมาร้านนี้ ราคาก็ไม่แพงนะราคาเป็นกันเองด้วย ช่างเขาจะรื้อออกมามันจะมีตรง ล้างคอยเย็นออกมาล้างนะครับ สวัสดีครับนี่ตอนนี้ ช่างเขาก็จะรื้อข้างในข้างในออกมานะครับให้เราดูกันช่างก็จะรื้อออกเป็น รื้อยากนะครับถ้า ใครไม่มีประสบการณ์นี่ทำไม่ได้แน่นอน <laughs> นี่น้องก็กำลังรื้อออกมา รื้อยากนะมันมันจะอยู่ใต้ตรงตรงที่นั่งของคน ผู้โดยสารข้างๆคนขับเนี่ย มันเป็นคอยเย็นที่สกปรกที่ฝุ่นต้องเอาคอยนี้มาล้างให้สะอาดฉีดน้ำยาขัด แล้วก็เติมน้ำยาใหม่แค่นี้ก็ เย็นฉ่ำแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าช่างเขารื้อออกมานี่มันจะสกปรกขนาดไหนนะครับคอยดูแล้วแป๊บหนึงนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังรื้ออยู่นะครับยัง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 ไม่เสร็จนะ <laughs> เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะว่า พอพอช่างเอาออกมานี่มันจะเป็นยังไงสภาพคอยคอยเย็นว่าสกปรกขนาดไหนอ๋อนี่คือพัดลมนะครับเนี่ยช่างรื้อออกมาแล้ว นี่คือพัดลมพัดพัดลมพัดลมแอร์นะครับ ต้องเอาพัดลมมาล้างด้วยนะพัดลม อ่า ต่อไปก็ดูคอย คอยเย็นนะอาจจะดูความสกปรกมันเพราะมันจะขนาดไหนนะ คือพัดลม พัดลมแอร์ตัวนี้มันจะอยู่มันจะอยู่ตรงใต้ขาเราเนี่ย ช่างเขาก็จะรื้อมาล้างให้สะอาดทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ว่าจะ สะอาดขนาดไหนร้านนี้ทำดีมากๆครับ ยังไม่เสร็จยังออกไม่ได้นี่ ค่อนข้างจะ อยู่ลึกมากเลยอ่ะอยู่นู้นใต้เลย เนี่ยช่างกำลังรื้ออยู่ โอ้โห อ่าตอนนี้คอยเย็นรื้อออกมาแล้วครับใกล้ใกล้จะเห็นแล้วอ่ามาแล้วครับนี่นี่คือคอยเย็นของช่างช่างเขาวางลงเลย ให้ให้ขอถ่ายหน่อยนี่ครับคือคอยเย็นว่าสกปรกขนาดไหนโอ้โห นะ ไหนดูดิ โอ้โห นี่คือความสกปรกจริงๆเลยเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยถึงได้มาล้างเนี่ย โอ้โห เนี่ยช่างก็จะเอาแผงนี้ไปล้างนะครับเดี๋ยวก็ตามไปดูนะกันนะว่าเขาจะใช้อะไรล้างอ่ะโอเคช่างเรียบร้อยครับผม นี่น้องน้องช่างผู้น่ารักรูปหล่ออ่าเราตามไปดูว่าช่างเขาจะล้างไงนะ
เดี๋ยวถ่ายทั้งหน้าเบิ่งก็ได้ เราถ่ายทั้งหน้าเบิ่งนี่ก็ได้
โอ้โหดูดิ
ครับผมเออนี่ทั้งหน้ามัน
เป็นน้ำเลย เป็นขี้เลนเลยโหโคตรสกปรก <laughs> เดี๋ยววันนี้จะ
ครับผม <laughs> ครับ
ชำระล้างให้มันสะอาดด้วยวันนี้
ครับ
มันจะคือช่างนะครับช่าง ไว้วางใจที่สุดคือร้านนี้ เพื่อนๆคนไหนใช้บริการได้นะครับที่แพร่กษาถนนแพร่กษาครับคำสุขแอร์นะครับผมมาเลยเลยครับ แล้วตามตามไปดูกันช่างก็จะเอานี่ไปล้างกันนะ นี่ช่างก็จะใช้วิธีทดสอบดูว่ามันรั่วไหม ใช้เครื่องทดสอบ อ่านี่ช่างก็จะเอามาล้างแล้ว ใช้น้ำยาล้าง แต่ขออนุญาตปิดยี่ห้อน้ำยานะครับเพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะครับผม ช่างก็ใช้น้ำยา ราดเข้าไปอย่างเงี้ย อ่าช่างก็ใช้วิธีล้างนะ ช่างก็จะใช้เครื่องฉีดอัดน้ำ เครื่องแรงดันสูงนะ ในการฉีด ช่างก็ใช้น้ำแรงดันฉีดเข้าไป เพราะมันฉีดผ่านไปไหน นี่ช่างก็จะเอาน้ำยาฉีดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อกี้ช่างฉีดน้ำเปล่าให้คราบสกปรกออกก่อน ตอนนี้ช่างก็เอาน้ำยา ล้างคราบสกปรกฉีดเข้าไปในคอยล์เย็นนะครับ เขาเรียกอะไรนะช่างแผงรังผึ้งใช่ไหมช่าง
ใช่
แผงแผงรังผึ้งนะในตัวนี้ เป็นคอยเย็นนะทำให้ ถ้าตัวนี้สกปรกก็แอร์ก็จะไม่เย็น ช่างก็จะฉีดน้ำยาแช่ไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยฉีดออก ตัวนี้น้ำยาก็เริ่ม <laughs> ออกฤทธิ์แล้วฮะ เริ่มกัดได้ไหมเริ่มเลยแล้ว กัดคราบสกปรกนะครับ ให้มันสะอาด เหม็นเหม็นกินน้ำยาจะเป็นเหม็นนิดนึง อืม ช่างก็ฉีดเข้าไป ช่างก็จะทิ้งไว้เลยสักแป๊บนึงประมาณห้านาทีก็จะมาฉีดออก ทางร้านก็บริการดีครับมีกาแฟให้ดื่มฟรีนะครับ <laughs> ขณะนั่งรอก็ก็ดื่มกาแฟไปเรื่อยๆนะครับ ยังยังยังไม่เสร็จนะครับพอดีก็มานั่งรอแป๊บหนึ่งกินกาแฟรอแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยไปดูต่อครับ อ่าตอนนี้ช่างก็ได้ฉีดน้ำเลยครับ ฉีดน้ำที่ อ่าเอาน้ำยาลงไป เคลือบเมื่อกี้เลย จากนั้นช่างก็จะเอาพัดลมนะมาล้างอีกให้อีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับล้างนี้ร้านนี้ดีมากๆทำดีสุด ตั้งแต่ผมไปล้างแอร์มามีร้านเนี่ยดีที่สุดร้านคำสุขแอร์นะครับอยู่ที่ ถนนตรงแพร่กษาเนี่ยครับ ทีนี้ก็ช่างก็ได้มาเอามาฉีด เอาลมฉีดอีกที่หนึ่งนะครับ ให้มันสะอาดสะอาดนะ หลังจากที่ล้างให้สะอาดแล้วนะฮะ ช่างก็จะเอา สายลมฉีดเข้าอีกทีหนึ่งให้มันแห้ง